อ๋อ have to touch here and then touch here แล้วก็อ๋อ ทุกคนคะ ตอนนี้กำลังกดน้ำ Thank you, madam. Yeah yeah <laughs> you hot hot อืม อืมอ๋อ ทุกคนคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดู toilet toilet สวยสวยนะคะทุกคน สวยสะอาดด้วย โอ้ เข้าผิด <laughs> คุณผู้ชมตายแล้ว <laughs> มัวแต่ถ่ายวิดีโอไม่มองดีๆเลยเนาะเงินไหลเนี่ยเนี่ยชอบภาพอันเนี้ย แม่บ้านไม่มีใครเลยตอนนี้ นี่ toilet เขามีที่วางกระเป๋าด้วย โอเค ทุกคน พามามึง เนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละอ่ะเดี๋ยวกดให้มึงนี่ สะดวกสบายนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ